คุณคือลูกของพระองค์ เราได้เห็นความสำคัญของการสรรเสริญ การนมัสการ และการใช้เวลากับพระเจ้ามาสักพักหนึ่งแล้ว มันสำคัญมากที่คุณจะรักษาความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอและบ่อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ มันเหมือนการหายใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ การสรรเสริญก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับชีวิตคริสเตียน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับความสัมพันธ์ของคุณกับพระเจ้า ใจที่คุณมีต่อพระเจ้านั้นจะแสดงออกมาเป็นคำสรรเสริญของคุณ ส่วนพระทัยของพระองค์ที่มีต่อคุณจะสำแดงออกมาผ่านการที่พระองค์ทรงสร้างคุณให้เป็นลูกของพระองค์ 1 ยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 1 กล่าวว่า ลองคิดดูพระบิดาได้ประทานความรักแก่เราเพียงใด ที่เราได้ชื่อว่าเป็นลูกของพระเจ้า ฉันอยากจะทิ้งท้ายข้อความวันนี้ด้วยเนื้อเพลงที่จะช่วยย้ำเตือนคุณว่าพระเจ้าทรงรักคุณ และคุณคือแก้วตาดวงใจของพระองค์ และคุณสามารถเข้ามาพักสงบในอ้อมกอดอันแสนอบอุ่นของพระองค์ เนื้อเพลงนี้กล่าวว่า ทรงเรียกข้าว่าบุตรที่รัก และทรงชำระล้างบาปมากมาย ให้ข้าได้เข้าพบพระพักตร์ชิดใกล้ โอบกอดข้าด้วยอ้อมแขนอุ่นใจ แม้คนทั้งโลกหันหลังไป แต่พระองค์ทรงเดินเข้ามา ทำให้ชีวิตมีคุณค่า แม้ไม่มีใครที่เข้าใจ แต่พระองค์มองที่ข้างใน และทำให้ข้าได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นทาสเป็นไท พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวี ติดตามด้วยความซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ทรงเฝ้าถนอมดวงใจ เติมความหวังขึ้นใหม่ เยียวยารักษาใจ ไม่เคยทอดทิ้งไป ทรงเฝ้ามองทุกเวลา ไม่เคยละสายตา ในความรัก ข้าได้พบ ได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ ฉันอยากท้าทายคุณที่จะเริ่มต้นและจบแต่ละวันของคุณด้วยการสรรเสริญและนมัสการพระเจ้า ให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางในชีวิตของคุณ รับการอวยพร การฟื้นฟู การเสริมกำลัง และรับการเติมเต็มจากพระคุณของพระองค์ คุณคืออัศจรรย์